จ้า ตอนนี้อยู่ป่าข้าวโพดเด้อค่ะ ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดไฮ่นา เป็นฝักแล้วค่ะพี่น้อง ออกหนวดแล้ว ย้อนแล้ว ย้อนไปขาย ย้อนไปกินแน่แล้วค่ะพี่น้อง เด้อ นี่ ออกหนวดเลยค่ะ ย้อนแน่ มื้อเช้าก็มาย้อน ย้อนไปขายพี่น้อง ย้อนไปกินนำเนี่ยนั่นล่ะ คันเห็นบ่ นี่ ฮอยตัดมื้อเช้านี่ ฮอยย้อน ถ้าดอกเพิ่นยุบจังซี่นี่ ดอกเริ่มยุบก็คือ ก็คือได้ที่แล้ว ดอกยุบก็คือได้ที่ ก็คือ ตัดได้แล้วค่ะพี่น้อง <coughs> คันดอกยุบ คันดอกยุบ คันดอก คันดอกบ่ทันได้ยุบ คันดอกยังเป็นเขียวๆจังซี่อยู่นี่ ก็บ่ทันได้ตัด ย้อนตัดเป็นบางต้นเด้อค่ะพี่น้องนี่ <coughs> ฝักสมบูรณ์เด้อ นี่ นี่ ย้อน ย้อนตัด เพราะว่ามันกะต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ ต้นใดอันสมบูรณ์ก็ได้ตัดง่าย นี่ ข้าวโพดอันนี้มันสิบ่ไข่ มันสิบ่ไข่ มีหลายฝักดอก เบิดบืนก็สองสามฝัก โคตรหวาน นี่ ลางอันก็ เฮาก็ เฮาก็เป็นอัน เฮาก็สิเป็นฟันน้ำนมแหม ลางอัน ลาง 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 ลางฝักแหม ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง พามาชมมาเบิ่งสวนข้าวโพด <coughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่คือข้าวโพดแหล่พี่น้อง ข้าวโพดฝักแหล่ ในก็แหล่เด้อพี่น้อง นี่ ในก็แหล่ <coughs> ดอกก็แหล่ นี่ ฝั่งนี่ปลูกรุ่น ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นจะปลูกก่อน ฝั่งนี้บ่ เฮาเป็นปลูกรุ่น รุ่น รุ่นกันเป็นอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะ นี่ ฝั่งนี้จะปลูกรุ่นเนาะค่ะ จะปลูกรุ่น ดอกก็บ่ทันได้ ดอกก็ยังบ่อันนี้อยู่ มันตุ่มอยู่เนาะ <coughs> อันนี้พี่น้อง สิ สิมีข้าวโพดแหล่บ่หลายต้นดอก แถวหนึ่งนี่ล่ะ นี่มื้ออื่นก็สิมาเอานี่คันเป็นคันเป็นจั่งสิแม่นโลดนี่พี่น้องนี่ตัดได้ นี่ ฝักฝักใหญ่ฝักใหญ่สมบูรณ์อยู่เด้อนี่ ฝัก ฝักใหญ่สมบูรณ์อยู่ ตั้งแต่ฝัก ฮ้อนเอาฮ้อนยามฮ้อนนี่ก็ฮ้อนคักเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแหน่ยามฮ้อนนี่ ขนาดอัน ตะเว็นสิตกดินแล้วเนาะยังฮ้อนยังเอาอยู่ เริ่มเริ่ม เริ่มย้อนเริ่มตัดออกแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งฝัก ฝักก็งามงามฝักใหญ่ฝักสมบูรณ์พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อเช้าเหนียวออกไปจักสองกระสอบนี่ล่ะ เพราะว่ามันก็มันก็แก่บ่พร้อมกันเนาะ ต้องคอยย้อนออกเอา ค่ะมาเด้อพี่น้องถึงเมื่อเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าสวัสดีค่ะ